สวัสดีครับทุกท่าน นี่คือภาพแรกๆของดามดัสกรนะครับ ดาวร้ายชื่อดังนะครับ แต่ว่าเล่นหนังเรื่องแรกๆนั้น ยังไม่ได้เป็นดาวร้ายนะครับ เป็นคนดีนะครับ เล่นเป็นเพื่อนของพระเอกสรพงษ์ชาตรีครับ จากหนังเรื่องมันมากับความมืดที่ออกฉายในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ ผลงานการกำกับของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลนะครับ คุณดามดัสกรคนนี้แหละครับ เข้าวงการมาอยากจะเป็นพระเอกนะครับ แต่พอมาอยู่กับท่านมุ้ยนะครับ ท่านมุ้ยบอกว่า เองต้องเล่นเป็นคนร้ายนะครับ อยากรู้เหตุผลนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณดามดัสกรได้เลยครับ
คือชวนไปไปเที่ยวกองถ่ายเฉยๆชวนไปเที่ยวกองถ่ายเฉยๆ แล้วก็ ตอนนั้นผมก็ได้มีโอกาสเข้ามาพบกับท่านมุ้ย ในภาพยนตร์ทีวีเรื่องหญิงก็มีหัวใจนะครับก้าวแรกนะครับแล้วก็ อย่างที่บอกนะครับคือ เราไม่สามารถที่จะ ภาวนาตัวเองได้ว่าเรามีความสามารถในด้านไหนบ้าง ก็ ก็แล้วแต่ท่านจะวางตัวให้ คือเล่นครั้งแรกนี่หมายถึงว่า ให้เดินถือถือเป้เป้ซึ่งเป็นเป้ทหารซึ่งข้างใน เป็นอะไรเราก็ไม่รู้นะคล้ายๆว่าเหมือนเหมือนกับเป็น เป็นระเบิดหรือเป็นอะไรต่ออะไรอย่างนั้นนะท่านมุ้ยก็บอกว่าอ้าวเอ็ง เดินหิ้วตามเดินตามหลังไอ้นายชื่อดาวร้ายชื่อแป้นปลื้มสะชัยนะครับเป็นดาวร้ายยุคนั้นซึ่ง เราเองก็โอ้เห็นสภาพแล้วโอ้ไม่น่าเล่นเลยเพราะตั้งใจอยากเล่นเป็นพระเอก <laughs> มีความตั้งใจอยากจะเล่นเป็นพระเอกมากๆเลย โอ้โหพอท่านมุ้ยบอกว่าอ่าเอามามึงเดินถือ ถือเป้นะตามตามหลังดาวร้ายตัวนั้นไป เราก็มีความคิดว่าเอ๊ะสงสัยว่าเราจะน่ากลัวจะบทไม่ค่อยเข้าท่าแล้วก็เลยบอกเพื่อนเพื่อนที่ชวนไปพบก็คือชื่อว่า อะไรแดงแดงคาปรี ชื่อแดงคาปรีหรือว่าโรมฤทธิไกรนะครับตอนนั้นท่านมุ้ยเขาตั้งให้ ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ดังไม่ได้อะไรเงียบหายไปเลยนะครับ ก็บอกเอ้ยแดงไม่ไหวว่ะ บทอะไรก็ไม่รู้ไม่เล่นดีกว่ากลับกลับกลับเฮ้ยแดงก็ตกใจบอกเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับเดี๋ยวท่านมุ้ยท่านมุ้ยโอ้โหอุตส่าห์มาพบกับท่านมุ้ยแล้วได้เล่นบทแล้วยังไม่อยากจะเล่นอีกโอ้จะกลับจะกลับท่าเดียวผมก็ ก็บอกกับเพื่อนเพื่อนเชื่อเพื่อนนะอ่ะอ่าเดี๋ยวรอ คือบทภาพยนตร์เนี่ยเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าเขา ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรหรือว่าเปิดเรื่องมาเป็นอย่างไรถ้าตอนจบตอนต่อไปจะเป็นอย่างไร ก็วันนั้นก็เลยยอมอดทน ยอมอดทนต่อเพราะว่าท่านมุ้ยบอกว่าเดี๋ยวจะต้องกลับไปถ่ายที่บ้านอีก มีต่อเนื่องอีก อ่ะก็เลยอดทนอยากจะกลับเต็มเต็มที่เลยถ้าผมกลับในวันนั้นนะครับผมพูดกับ เรียนให้ทุกท่านได้ทราบเลยนะครับผม ไม่มีโอกาสที่มายืนหยัดอยู่ตรงนี้ได้เลยเพราะถือว่าวันนั้นเป็นวันที่สำคัญมากที่สุดในชีวิตเพราะวันที่ท่านมุ้ยจะต้องดูว่า ไอ้ไอ้ไอ้หมอนี่หน้าตามันดีๆอย่างนี้นะมันควรจะเล่นบทอะไรนะฮะ <laughs> ซึ่งซึ่งท่านมุ้ยเองก็พยายามที่จะดึงดึงเอาไว้ว่าเอ๊ะจะเล่นบทอะไรจะให้มันเล่นบทอะไรก็มานั่งล้อมกลุ่มกันหลายคนมีสรพงษ์มั่งมีมีคมกระเดชมั่งมีโดมมั่ง อามโดมคมรักอะไรที่บอกเนี่ยก็นั่งนั่งอยู่ด้วยกันท่านมุ้ยก็วางมีดมาเล่มหนึ่งว่าเออเอาละ พวกมึงนั่งดูมีดเล่มนี้นะเนี่ย ดูไว้เราก็เอ๊ะดูทำไมดูมีดมันดูมีดมีดเล่มหนึ่ง คือยุคนั้นมันจะต้องเป็นหนังบูแนวบูแอคชั่นอะไรพวกเนี้ย เราก็อ่าก็จับดูทุกคนบอกเอาจับดูทุกคนก็จับมีดแต่ละคนก็จับมีดแต่ลีลาการจับมีดของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ผมจับขึ้นมาพอถึงทุกคนก็จับสรพงษ์จับคมจับโดมจับอ่าตอนนั้นก็มีรู้สึกจะมีคนหนึ่งชื่อสถาพรร่วมอยู่ด้วยเขาก็เข้ามาจับ จับแต่การจับของผมมันไม่เหมือนใครผมจับปั๊บผมก็ชักดึงมีดขึ้นมาแล้วก็มองไปที่หน้าท่านท่านมุ้ยมันเหมือนเป็น action ที่ท่านมุ้ยกำลัง กำลังสังเกตการอยู่พอดีก็บอกมึง มึงเล่นเป็นผู้ร้าย <laughs> ชี้อนาคตไว้เลยบอกกูจะปั้นให้มึงเป็นผู้ร้ายให้คนเกลียดมึงทั้งเมือง อืม นี่คือคำพูดของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล ผมก็เลยได้เล่นมันมากับความมืดนั่นนะครับ เรื่องแรกที่ผมได้ก้าวเข้าสู่วงการภาพยนตร์ ก็หลังจากนั้นหลังจากนั้นก็มันมาความมืดนี่ยังไม่ได้เป็นผู้ร้ายนะครับ ผมมาเริ่มเป็นผู้ร้ายในเรื่องเรื่องแรกก็คือ เรื่องทองนะครับ หลังจากนั้น เรื่องทองนี่ผมหนีจากท่านมุ้ยไปเล่นนะครับจริงแล้วท่านมุ้ยไม่ยอมปล่อยให้ผมเล่นมันมีจังหวะอยู่จังหวะหนึ่งซึ่งเขาเปิดตัวพระเอกตอนนั้นอุเทนร่วมด้วยหรือเปล่าก็มีมี มียอดชายมีไพโรจน์มีสรพงษ์ มี ชัดชัยบัญชา สันติคราบยูนอะไรทั้งหมดเจ็ดแปดคน ผมก็เตรียมตัวแต่งตัวเพื่อจะไปเปิดตัวแล้วแต่งตัวพระเอกนะครับคือพระเอกเปิดตัวพระเอกหลังจากที่มิตรชัยบัญชาเสียชีวิตในช่วงนั้นปีพศสองพันห้าร้อยสิบสามนะครับ ก็ ผมก็เตรียมแต่งตัวแล้วท่านไม่บอกมึงไม่ต้องหรอกมึงไม่ต้องมึงอยู่เฉยๆ ผู้ร้ายพระเอกมันมีเยอะแต่ผู้ร้ายมันไม่มี ผู้ร้ายไม่เห็นมีใครอยากจะเป็นเลยมึงเห็นไหมบอกผมก็ไม่อยากเป็นครับท่าน <laughs> เออนี่แหละนี่แหละที่กูต้องการให้มึงให้ให้มึงเป็น เนี่ย พระเป็นพระเอกหนังมีพระเอกก็ต้องมีผู้ร้ายมึงเชื่อไหมล่ะ อืมเราก็มานั่งคิดดูว่าเออ จริงของท่านเนี่ยก็เลย จำใจยอมแล้วก็ศึกษา บทต่างๆจากดาราต่างประเทศดูลีลาการเล่นของเขาพยายาม คิดค้นวิธีการเล่นการเดินการหันทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่ว่าเราจะเล่นได้ง่ายๆนะครับมันต้องศึกษาพอสมควรในการที่จะเล่นบทดาวร้ายอันนี้ก็ อยากจะบอกให้ ทุกๆท่านได้ทราบเพื่อที่ผมได้ก้าวขึ้นมา ยืนหยัดอยู่จนทุกวันนี้แล้วก็ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่ว่าผมจะตกไปนะครับชื่อเสียงผมยังอยู่นะครับผมไปที่ไหนทุกคนยังรู้จักยังยังรู้จักกันอยู่และยัง ถามถึงบทบาทที่ว่าที่จะได้รับว่าเอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้ไม่แสดงผมว่าจะแสดงได้ยังไงล่ะครับตอนนี้ แนวแนวภาพยนตร์แนวหนังมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว เป็นแนวตบตบจูบจูบอย่างนี้ผมไม่เล่นหรอกครับผมเล่นเล่นไม่ได้ผมเล่นไม่ถนัดไม่ถนัดผมผมถนัดแต่เรื่องบู๊แอคชั่นแล้วมาเจอหนังวันนี้ได้ยังไง